พะแพ่มพะแพ่มสวัสดีครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม มาก่อนจะหยุดยาวนะครับมาก่อนจะหยุดยาวนะจ๊ะ รัฐบาลเขาประกาศให้อะไรนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรพฤหัสนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยเหรอนะก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรหยุดอะไรยังไงก็ได้อยู่เพราะอยู่กับนี่เลยครับยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1000% นะครับสนใจทักไปได้เลยที่ @ชัวร์8989นะครับ แล้วก็นี่ครับขอแนะนำช่องน้องใหม่น้องหมวยพารวยช่องนี้นะครับน้องหมวยจะมาชวนคุณโยกสล็อตนะครับโยกยังไงนะจ๊ะเข้าน้อยๆออกหนักๆนะจ๊ะทุบโต๊ะทุบโต๊ะกันไปเลยนะจ๊ะขอให้ทุกคนลองติดตามน้องหมวยให้โอกาสน้องหมวยได้พาคุณบวกบวกบวกดูนะครับ โอเคอ้าวมา วันนี้นะครับก็อยู่กับ นี่เลย Fishing God นะครับที่ทุน 3,000 นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมเข้ามาที่วอร์มปืนนะครับอ้าวแต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับ บอกไปเลยนะครับ พอดีนะจ๊ะนะ
โอ้ไม่นะ
ได้รับแจ้งมาจากทางแอดมินของเว็บนะครับยูฟ่าชัวร์ว่ามีสมาชิกบางท่านนะครับ
โอ๊ย
เล่นไม่ ซื่อสัตย์นะครับเล่นไม่ซื่อสัตย์นะครับด้วยการที่เอา คอมเมนต์ที่น้าอ้วนแจกรางวัลให้กับท่านอื่นนะครับเมื่อวันที่10เดือน10นะครับเอาไปตัดแปะกับคอมเมนต์ของตัวเองนะครับ ไม่น่ารักนะจ๊ะไม่น่ารักนะจ๊ะ บอกไว้เลยอย่างนี้ไม่โอเคนะครับ แล้วมันกระทบกับท่านอื่นๆด้วยนะเพราะถ้า เว็บเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยแบบมีคนแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะพวกลากเครดิตใช่ไหมแล้วก็มาโกงแบบนี้ครับมันไม่ดีนะครับนะบอกเลยเดี๋ยวแบบ เว็บเขาก็แบบเอ้ยไม่ให้ละเพราะให้ก็แบบโกงอย่างเงี้ยไม่โอเคนะจ๊ะ อย่าให้ปลาเน่าตัว2ตัว3ตัวนะจ๊ะทำให้ครอบครัวน้าอ้วนก๊วนยิงปลาเสียหายนะครับ
ไร้ที่สุดจากองค์ราชา
ไม่ดีนะจ๊ะไม่ดีไม่เอานะครับ แล้วก็เว็บฝากมาบอกนะครับเว็บรู้แล้วว่าท่านไหนทำนะครับ เขาจะบล็อก account นั้นไปนะครับจะบล็อก account ถ้าท่านเข้าไปเล่นไม่ได้ หรือว่าติดต่อเว็บไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจเพราะท่านรู้อยู่แก่ใจนะจ๊ะว่าท่านทำอะไรลงไปนะครับแล้วเว็บก็จับได้เรียบร้อยแล้วเขาก็บล็อกท่านนะจ๊ะ ไม่ดีนะครับทุกท่านไม่เอาเราเล่นกันตามกฎกติกานะ น้าไม่เคยมั่วไม่เคยซีซัวนะครับเว็บเองก็ไม่เคยมั่วไม่เคยซีซัวบอกแจกคือแจกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาเปรียบคนอื่นๆนะครับอย่าเอาเปรียบสมาชิกท่านอื่นๆด้วยวิธีการแบบนี้นะครับตัดคอมเมนต์ของน้าไปแปะคอมเมนต์ของตัวเองแล้ว
ยอดไปเลย พายุเพลิงปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
แคปหน้าจอมาขอเงินขอทุนได้รางวัลทุนอย่างเงี้ยไม่โอเคครับไม่น่ารักเลยครับผมนะครับ มันเป็นการทำลายโอกาสของเพื่อนๆที่อยู่ในสังคมดีๆนี้ด้วยนะครับไม่เอานะจ๊ะ บอกไว้เลยใครรู้ตัวว่าทำไปแล้วก็ นั่นแหละครับก็จะ คงจะติดต่อเว็บไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาบล็อกท่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้ตัวแล้วว่ามี 2-3 ท่านและทำเป็นขบวนการนะจ๊ะ ใช้ชื่อแปลกๆใหม่ๆ 3-4 ชื่อนะครับ เฮ้ยนานละเซ็ง เอา ช่างมันไม่เป็นไรครับเข้าสู่ตรงนี้นะครับบอกแล้วว่าเซ็งๆอ้าวแต่ว่านี่เรามีกระสุนฟรีอยู่28 นัดยังไม่ยิงตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรารอไปอัดมังกรดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจเล่นเว็บเดียวกับน้านะจ๊ะทักไปได้เลยที่ @sure8989 นะครับย้ำอีกครั้ง @sure8989 นะครับ เว็บนี้บอกเลยมีโปรทุกวันนะจ๊ะโปรตั้งแต่วันหยุดวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์วันเกิดวันปีใหม่วันอะไรเขามีหมดอะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องโกงนะไม่ต้องแบบมาทำอะไรหัวหมอไปคุยกับเว็บเขาได้เลยว่าอยากได้โปรอยากได้อะไรนะครับเพราะโปรเขามีแจกทุนอยู่แล้วนะจ๊ะ อ้าวไปคุยกับเว็บเขาแล้วกันนะครับ มาขอนะโฟกัส จ้องไปที่มังกรมา เบาๆเบาๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ได้อะไรเลยจากกระสุนฟรี30 นัดเยี่ยมไปเลยครับ <laughs>
โชคดีเข้าเป้า
โอเค วันนี้นะอัปเดตเขาเรียกว่าอะไรนะ อัปเดตระบบมาใหม่เมื่อตอนกลางวันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ แตกง่ายหรือเปล่านะจ๊ะ มามังกรวนมารอบ2แล้วมาดูว่าจะเป็นยังไง มีประสบการณ์กับไม่ดีกับมังกรในคลิปก่อนหน้านี้นะครับมังกรแตกยากเหลือหลาย เน้นไปยิงไอเทมอื่นดีกว่า
โอ้ไม่นะ
ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับจับจังหวะดีๆนะจ๊ะทุกคนยิงเน้นไปที่ไอเทมนะครับยิงไอเทมยิงปลาซิวปลาสร้อยแบบอย่างนี้ยิงได้ถ้าหวังจะเอาซองอ่างเปานะจ๊ะ แล้วค่อยมาทดลองใช้ทฤษฎีซองซองแซงของน้าอ้วนนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่ของน้าอ้วนของเพื่อนน้าอ้วนนะครับต้องให้เครดิตเพื่อนเขาหน่อยนะครับ โอ้ยวนมา เอ้า ยังไงเกิดอะไรขึ้น
ทองไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
เฮ้ย เอ้ย มีงี้ด้วย เอาต่อ ไม่เป็นไรงง เฮ้ยใครเคยเจอแบบนี้บ้างไม่เด้งออกด้วยนะเกิดอะไรขึ้น เอามา ไม่เป็นไร เหวอไปแป๊บหนึ่งครับน้าบอกเลย ต้องอย่างนี้ดิ แตกง่ายเกินไปเลยวนมา3รอบแล้วพี่ โหแล้ว1,200อนาถ แตกน้อยเกินไปไม่ใช่แตกง่ายเกินไปนะจ๊ะ
โอ้ไม่นะ
นะบอกเลย โอ้โหปักใต้บ้านเราเลยร้องเงี้ย เอามา ยูฟ่าชัวร์ครับมั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับสนใจเล่มเว็บเดียวกับน้านะครับทักแอดมินไปได้เลยที่ @sure8989 นะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับน้าก็เล่นอยู่ที่เว็บนี้นะครับมั่นใจได้เลยเรื่องการเบิกการถอนแน่นอนไม่ซีซัวนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับช่วยกัน กด Subscribe ให้น้าอ้วนก๊วนยิงปลาด้วยนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับกดทั้ง2ช่องเลยนะช่องนี้นะครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลาและช่องสำรองนะครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลา2นะครับ2นี้แหละครับ โอ้ย โปรโมท กด <laughs> เฮ้ย แต่วันนี้อารมณ์หงุดหงิด
โอ้ยโอ้ย
คุยกับเว็บมาเว็บบอกมีเหตุการณ์ไม่ดีมาเกิดขึ้นนะครับไม่ดีนะจ๊ะไม่เอานะเลิกทำซะนะครับ ไม่โอเคครับเอาเปรียบคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นไม่ดีนะจ๊ะ เอามาดูกันว่าน้าจะได้กินปูไหม มาแล้ว เห็นไหมครับ สังเกตวิธีการยิงนะจะสลับไอเทมนะไปที่ไอเทมใหญ่ๆนะครับ เน้นไปที่ไอเทมที่มีตัวคูณสูงๆ แล้วก็ยิงไม่เยอะนะ ยิงเป็นชุดนะครับ ปุ้ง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  ไม่แตกสลับตัวนะจ๊ะ ใช้วิธีนี้นะครับ ส่วนปลาซิวปลาสร้อยที่น้ากำลังยิงอยู่ตอนนี้ยิงได้นะครับ เพื่อลุ้นซองอั่งเปานะครับ นานๆทีได้ยินเสียงโอ้ย
อายุเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
มา 90 นัดจะใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุด บังจังเลยเนี่ย บังไอ้ฉลามปากยื่นๆนั่นน่ะมาบังอ่ะ อ่ะเก็บไว้ก่อนไม่รีบ เหลืออีก82 นัดนะครับ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยว ไอเทมใหญ่ๆก็ยังไม่เจอ เอานี่มา อัดเลย อัด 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 โอ้ไม่แตกเลย อ้าว ไปเฉย ปาโท ไม่เป็นไร เก็บ 65 นัดที่เหลือนะครับ ไว้ใช้กับบอสหงอคงนะจ๊ะ เอาสิ เบาๆ นั่งมองไป เก็บไว้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ยังไงเราก็ได้กระสุนฟรีมานะจ๊ะ ปล่อยผ่าน อันนี้เขาเรียกปล่อยผ่าน แต่มันก็ยั่วเหลือเกินนะ ยั่วแบบ ไอ้ยั่วไม่เท่าไหร่ มันนิ่งอ่ะ มันน่าเบื่อนะ เอาไงดีอ่ะ อ่ะ ปล่อยผ่านไปก่อน นิ่งๆ เงียบๆไปเลยครับ ปล่อยไปเลยยาวๆ มาละ ฉลามหัวค้อน หมดฉลามหัวค้อนนี่ก็จะเข้าสู่ บอสหงอคงแล้วนะจ๊ะ เรามาลุ้นกันครับกับบอสหงอคง มาเตรียมตัว พร้อมไหมครับทุกท่านเตรียมตัวนะครับ เราจะเข้าสู่ความหฤหรรษ์ของด่านบอสหงอคงกันแล้ว โอ้พูดปุ๊บมาปั๊บ อัดสิจ้ารออะไร มันไม่ชัดเนี่ยเห็นไหม
เจ้าตระกูลทั้งหลักทั้งมวล
อ่ะ เขายังโอเค ได้มา500สบายๆครับเยี่ยม มา โอ้โหอึดมาก อึดมากบอกเลย เอามาขึ้นเงินเลยดีกว่าต้องแตกบ้างแล้วล่ะช็อต อัด ยิงกระสุนไปค่อยๆ ไม่ได้โดนเลยโดนตัวเล็กหมดเลยช็อตดีกว่า นี่ต้องหามุมช็อตให้มันโดนนะครับไม่งั้นมันไปโดนตัวอื่นนะ พอเป้าเริ่มเคลียร์เป้าเริ่มเคลียร์เห็นชัด ไปใส่แล้ว ช็อตเข้าไป ไม่แตกก็ช็อต
ข้าคือราชาวานอน
ต้องอย่างนี้สวยๆ688เปล่าโอ้20ด้วยนัดละ20ด้วยนะจ๊ะ
ข้ามาแล้ว
ตืบแรก โอ้โห หมื่นกระมัง อย่าหยุดนะ 8,000 เหรอไม่เกินหมื่น เรียบร้อยครับหมื่นครับ เข้ามา 3,000 ออกที่ 12,290 นะครับโอ้โหออกสวยๆออกเน้นๆออกหนักๆนะครับ คูณ4เท่ากันเลยงั้นวันนี้ไปแล้วครับ